รถยนต์นั่งซิตี้คาร์ มาสด้า2 ภายใต้เทคโนโลยี Skyactiv และความสง่างามดุจงานศิลปะชิ้นเอกจากการออกแบบโคโดดีไซน์ ผนวกกับการคัดสรรด้วยวัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียม ประกาศศักดาความยอดเยี่ยมให้คนไทยได้ประจักษ์อีกครั้ง ด้วยการคว้ารางวัล Product Innovation Awards 2023 หรือรางวัลสุดยอดสินค้าและบริการที่มีนวัตกรรมแห่งปี 2566 จากนิตยสาร Business Plus ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ร่วมกับวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อมอบรางวัลให้กับองค์กรที่เป็นแบบอย่างความสำเร็จ และสนับสนุนให้องค์กรธุรกิจมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าและบริการ เพื่อประโยชน์ของทุกคนในสังคม โดยมีคุณวัชระเจียบุญ ผู้จัดการทั่วไปแผนกการตลาด และคุณอุทัยเรืองศักดิ์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานประชาสัมพันธ์ แผนกการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์ บริษัท มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนรับมอบ จากพณท่าน นุรักษ์มาประณีต องคมนตรี ประธานในพิธีมอบรางวัล